อนาคตของโรตารี่ครับ โรตารี่นั้นก่อตั้งขึ้นมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เป็นเวลามาแล้ว หนึ่งร้อยสิบหก ปี ซึ่งเราก็มีนายกทำหน้าที่มาปีที่ หนึ่งร้อยสิบหก เช่นเดียวกัน ครบ หนึ่งร้อยสิบหก รุ่น เรายังมีสมาชิกอยู่ทั่วโลก หนึ่งจุดสอง ล้านคนอยู่ แต่ว่าเรามีจำนวนสโมสรมากกว่า สามหมื่นห้าพัน สโมสร ปัญหาใหญ่ที่โรตารี่กำลังพบคือสโมสมาชิกโรตารี่ส่วนใหญ่เป็นระดับกลางคนและระดับสูงวัย องค์กรโรตารี่อยู่ต่อไปอย่างไรครับในโลกโลกาภิวัตน์ใหม่นี้ ถ้าเรายังมีสมาชิกที่อยู่ในระดับกลางคนและสูงวัย โรตารี่ต้องปรับตัวครับ และโรตารี่ต้องวางแผนในการเติบโตในอนาคต โรตารี่ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา โรตารี่ได้ประกาศวิสัยทัศน์และแผนกลยุทธ์ของโรตารี่ออกมา โดยวิสัยทัศน์ของโรตารี่ที่โรตารี่ประกาศออกมานั้นมีใจความว่าด้วยการร่วมมือกัน เราย่อมจะเห็นโลกใบหนึ่ง ซึ่งผู้คนมารวมกันและลงมือปฏิบัติ เพื่อสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงที่ยืนยาวระหว่างกันในโลก ในชุมชนและในตัวของเราเอง เพื่อนๆครับ ถ้าท่านฟังวิสัยทัศน์ดีๆ ท่านจะมีความรู้สึกว่า หรือคุ้นเคยว่าวิสัยทัศน์ของโรตารี่นั้น จะคล้ายๆกับความหมายของโรตารี่ที่ผมพูดไปเมื่อครั้งแรก แต่มีอยู่สี่คำครับ ที่ผมอยากจะไฮไลท์ แล้วอยากจะเน้นให้กับเพื่อนๆฟังก่อน และสี่คำนี้ผมจะนำไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปคำที่หนึ่งคือ ด้วยการร่วมมือกันคำที่สองคือผู้คนคำที่สามคือสร้างสรรค์ และคำที่สี่คือเปลี่ยนแปลง ทั้งสี่คำนี้เป็นไฮไลท์อยู่ในวิสัยทัศน์ของโรตารี่การที่เราจะบรรลุวิสัยทัศน์ของโรตารี่สากล โรตารี่กำหนดแนวการทำงานไว้ห้าปีแล้วครับกำหนดไว้ห้าปีล่วงหน้า และกลยุทธ์สำคัญและวัตถุประสงค์ของกลยุทธ์นั้นๆ เราจะทำอย่างไร
อืม
ข้อที่หนึ่งของกลยุทธ์ครับ การเพิ่มพูนผลกระทบ จากวิสัยทัศน์ไฮไลท์สองคำแรกที่ผมบอกให้คือการสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลง ผมบอกว่าเราชาวโรตาเรียนเป็น people of action คำว่า people of action นั้น จุดประสงค์ก็คือเราจะเป็นผู้แก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ เราต้องช่วยกันหาแนวทางใหม่ๆครับ ที่จะแปลเปลี่ยนความเชี่ยวชาญของเรา ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในชุมชนของโลกและทั่วโลก ขอย้ำครับ เราหาแนวทางใหม่ๆที่จะแปลเปลี่ยนความเชี่ยวชาญของเรา ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในชุมชนของเราและทั่วโลก เราต้องสร้างครับ เราต้องสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ให้มากขึ้น ที่เห็นชัดๆคือโครงการโปลิโอครับ โรตารี่เริ่มต้นโครงการนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันโรตารี่ก็พยายามจะมุ่งมั่นที่ขจัดโปลิโอให้หมดไปจากโลก ทั้งที่ตอนปีเริ่มต้นนั้นมีอยู่ สามแสนห้าหมื่น เคส วันนี้เราพยายามจะให้หมด พวกเราโรตาเรียนเรามีศักยภาพอย่างมากมายครับ ที่เราจะทำกิจกรรมหรือโครงการเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน เรามีมูลนิธิโรตารี่ที่รับการบริจาคเงินของสมาชิกทั่วโลก เรามี partner ที่จะมาสนับสนุนการทำงานโครงการต่างๆ ขอให้พวกเราเป็น People of Action อย่างจริงจังครับ เพื่อเราจะได้เพิ่มพูนผลกระทบให้ออกผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นการขจัดโปลิโอ และการทำให้เกิดประโยชน์สืบทอดไปข้างหน้า หรือแม้แต่โปรแกรมต่างๆ หรือโครงการต่างๆ เราต้องเน้นให้ความสำคัญในเรื่องนั้นๆ ตลอดจนการพัฒนาความสามารถเพื่อสำเร็จผล และวัดผลกระทบที่เกิดขึ้นได้ อย่าลืมนะครับ วัดผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ได้ ท่านจะเห็นว่าวันนี้โรตารี่สากลพยายามจะบอกว่าให้ทุกสโมสรเวลาทำโครงการระบุชั่วโมงการทำงาน ระบุจำนวนคนที่ทำงาน ระบุจำนวนเงินที่ทำ เพราะจำนวนเงินกับจำนวนชั่วโมงที่ทำงาน จะเป็นการวัดผลกระทบที่เกิดขึ้น ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการโรตารี่ กลยุทธ์ที่สองคือการขยายการเข้าถึง จากวิสัยทัศน์เช่นเดียวกันคำว่าการที่จะมีผู้คนที่หลากหลายมารวมกัน ในฐานะที่เราเป็น people of action เราต้องกระตุ้นและทำให้เกิดแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันกับผู้ที่พบเห็น ให้เกิดความศรัทธาครับที่จะร่วมกับเรา เราต้องทำให้เขาเห็นโดยการทำเป็นตัวอย่าง เราต้องร่วมกันสร้างความสัมพันธ์และโอกาสที่จะทำให้ผู้คนที่มีแรงบันดาลใจเช่นเดียวกับเราได้ทำเหมือนกับที่เราทำ เพราะจุดประสงค์ของเราคือเราต้องการให้สมาชิกเพิ่มพูน ให้สมาชิกมีความหลากหลาย ให้สมาชิกมีส่วนร่วมมากขึ้น เราต้องการสร้างสรรค์ช่องทางสื่อสารใหม่ๆเข้ามาในโรตารี่ เราต้องการขยายการเปิดโอกาสและดึงดูดให้คนเข้าร่วมโรตารี่ให้มากขึ้น และสร้างความตระหนักต่อผลกระทบและแบรนด์ของเราต่อชุมชน ดังนั้นข้อการขยายเข้าถึงเข้าถึงนั้น หน่วยที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากที่สุด คือภาพลักษณ์สาธารณะ จะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากกับการขยายการเข้าถึงของผู้คน การขยายการเข้าถึงของผู้คน ขอให้เราเน้นถึงความหลากหลาย ความเท่าเทียมกัน และการอยู่ร่วมกัน จากวิสัยทัศน์ของโรตารี่ เราจะเห็นว่าคุณค่าความหลากหลาย และการยกย่องการอุทิศของผู้คนโดยไม่คำนึงถึงอายุ ชาติพันธุ์ เผ่าพันธุ์หรือสีผิวความสามารถศาสนาหรือประเพณีและเพศ โรตารี่สร้างวัฒนธรรมแห่งความหลากหลายขึ้น ความเท่าเทียมกันและการอยู่ร่วมกัน เหตุผลคือเราต้องการผู้คนจากกลุ่มที่ยังไม่มีผู้แทนเข้ามามีโอกาสมากขึ้นในการมีส่วนร่วมกับสมาชิกและผู้นำ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นงานปาร์ตี้หนึ่งในสโมสร ความหลากหลายคือเราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในงานปาร์ตี้ โดยทุกคนมีสิทธิ์ที่ได้รับเชิญเข้างานปาร์ตี้
มีรถกระทิงแดงรถอะไรแปลก
ความเท่าเทียมกัน หมายถึงเราเปิดโอกาสให้ทุกคนมีโอกาสได้ช่วยวางแผนงานปาร์ตี้และตัดสินใจร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน หมายถึงทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ในการเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วยกัน
ท้อหน่อย
อันนี้คืองานปาร์ตี้ครับ แต่ถ้าเป็นการเป็นผู้นำสโมสรหรือผู้นำภาค การเลือกผู้นำที่เป็นตัวแทนของชุมชนและการเป็นสมาชิกของสโมสร ถ้าจะให้มีความหลากหลาย เราต้องกำจัดข้อกำหนดต่างๆของสโมสร ที่ป้องกันไม่ให้สมาชิกใหม่รับตำแหน่งผู้นำสโมสร เราต้องกระตุ้นให้ผู้นำจากกลุ่มที่มีบทบาทต่ำกว่าทำหน้าที่ผู้นำและสนับสนุนพวกเขาเมื่อเขาทำ เราต้องมีคณะกรรมการคัดเลือกสำหรับตำแหน่งผู้นำที่ประกอบด้วยสมาชิกหลากหลาย นี่คือการเลือกผู้นำที่เป็นตัวแทนของสโมสร และการเป็นสมาชิกของสโมสร แต่ถ้าเกี่ยวกับการรับสมัครสมาชิกใหม่ เราควรระบุข้อมูลประชากรในชุมชนของเราที่ไม่ได้เป็นตัวแทนในสโมสรของเรา และมุ่งเน้นไปที่จะมีการนำเสนอประสบการณ์สโมสรที่มีความสำคัญต่อคนที่คุณต้องการ และที่สำคัญครับ ถ้าเป็นเรื่องเยาวชน ควรมีส่วนร่วมกับผู้นำเยาวชนในกิจกรรมของสโมสร ควรจะต้องมีการปฏิบัติต่อผู้นำเยาวชนอย่างเท่าเทียมกัน และมอบหมายงานที่อนุญาตให้มีส่วนร่วมในวิธีที่สำคัญสำคัญ และเสริมพลังให้ผู้นำเยาวชนมีส่วนร่วมในโอกาสที่จะมีความหมายในโครงการ และบทบาทที่จะก้าวไปข้างหน้า โดยสนับสนุนให้เขาทำงานอย่างเต็มที่ กลยุทธ์ข้อที่สามครับ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม วิสัยทัศน์คำแรกเลย ด้วยการร่วมมือกัน การจะทำให้เกิดการมีส่วนร่วม เราจะทำอย่างไรก็ได้ครับ ที่จะทำให้ผู้มีส่วนร่วมเป็นศูนย์กลางของทุกๆสิ่งที่เราทำ ฟังดีๆนะครับ เราจะทำอย่างไรก็ได้ ที่ทำให้ผู้มีส่วนร่วมเป็นศูนย์กลางของทุกๆสิ่งที่เราทำ เราต้องพยายามที่จะเข้าใจในความต้องการของผู้อื่นครับ พยายามเข้าใจความต้องการของผู้อื่น โดยการสนับสนุนสโมสร ให้สมาชิกมีส่วนร่วมให้มากที่สุด พัฒนาแนวทางที่ผู้ร่วมโครงการเป็นศูนย์กลางเพื่อให้ประโยชน์มีอันมีคุณค่ามากที่สุด นำเสนอโอกาสใหม่ๆครับ ในการติดต่อสื่อสารทั้งในด้านส่วนตัวหรือวิชาชีพ จัดให้มีการอบรม การพัฒนาการเป็นผู้นำและทักษะต่างๆ การมีส่วนร่วมนั้น ความเท่าเทียมกันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะการเคารพและการให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมมากที่สุด จำให้ดีนะครับ มิตรโรเทเรียน ความเท่าเทียมกันนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะการเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมมากที่สุด กลยุทธ์ข้อสุดท้ายครับ อนาคตของโรตารี่นั้นในโลกาภิวัตน์ที่เป็นเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและดิจิทัล เราต้องการคนหนุ่มสาวเข้ามาครับ ในฐานะคนเก่าอย่างพวกเราเราต้องปรับตัว เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงและความยืดหยุ่นที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัฒนธรรมการศึกษา การค้นคว้า หรือกล้าที่จะลองผิดลองถูก เราต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างและขบวนการต่างๆของสโมสรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อนี้ย้ำครับ เราต้องปรับปรุงโครงสร้างและขบวนการต่างๆของสโมสรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น กลับไปทบทวนดูครับ กิจกรรมต่างๆของสโมสร พยายามส่งเสริมให้เขามีมุมมองที่หลากหลายในการตัดสินใจ กลยุทธ์ข้อที่สี่ก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัว สี่ข้อนี้ครับมิตรโรตาเรียน เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสิบเก้า เป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่มีสิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปก็ตาม ยังมีความจำเป็นในการที่จะต้องมีคุณค่าหลัก ซึ่งคุณค่าหลักนี้จะให้คำจำกัดความของโรตารี่ได้ โรตารี่จะเดินไปอีกข้างหน้าร้อยปีข้างหน้า โรตารี่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเริ่มปรับตัวรองรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แต่คุณค่าหลักของโรตารี่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง คุณค่าหลักที่ว่านั้นก็คือคำว่ามิตรภาพ คุณธรรม ความหลากหลาย การบริการ และความเป็นผู้นำ ห้าคำนี้นั้น ผมได้ให้ท่านไปเมื่อการนำเสนอครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณค่าหลักทั้งห้าข้อนี้นั้นมีอยู่ในโรตารี่ตลอดไป และเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่ามันคือหัวใจการทำงานของโรตารี่ มิตรภาพเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะมิตรภาพนำไปสู่การบริการ คุณธรรมเป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องอยู่กับมัน ถ้าทุกคนมีคุณธรรม โรตารี่จะอยู่อย่างเป็นสุข ความหลากหลายคือการเปิดมุมมองต่างๆ ที่จะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม ความหลากหลายคือการเปิดทัศนคติใหม่ๆเข้ามา ความหลากหลายคือการเปิดให้มีหลายๆคนเข้ามามีความคิดมีทักษะใหม่ๆเข้ามา การบริการคือสิ่งที่จะสร้างผลกระทบขึ้นในชุมชนสอดคล้องกับกลยุทธ์ข้อที่หนึ่ง ความเป็นผู้นำจะนำพาองค์กรให้เดินไปข้างหน้า ถ้าเรามีผู้นำที่มีประสิทธิภาพ โรตารี่วางแผนกลยุทธ์ไว้ครับ วางแผนกลยุทธ์ วางวิสัยทัศน์ไว้ ถ้าเรากลับมามองที่กลยุทธ์ข้อที่หนึ่งคือการเพิ่มผลกระทบ นั่นหมายความว่าให้ทุกๆสโมสโมสร พิจารณาการเพิ่มโครงการบำเพ็ญประโยชน์ที่สร้างผลกระทบ สร้างผลลัพธ์ในชุมชนให้ยิ่งใหญ่ขึ้น ให้มากขึ้น การทำโครงการที่ยิ่งใหญ่ให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น อาจจะต้องใช้เงินเยอะ ใช้เงินทุนน้อย มีผู้ร่วมเยอะ มีผู้ร่วมน้อย อะไรก็ตามอยู่ที่สโมสร ถ้าสโมสรเปิดให้มีส่วนร่วมจากชุมชน ผมยกตัวอย่างง่ายๆ มีวัดแห่งหนึ่ง มีพระสงฆ์รูปหนึ่ง เขาทำโครงการเกี่ยวกับถ่านอัดแท่ง โดยเกณฑ์ชาวบ้านมาเอาวัสดุเหลือใช้ มาทำโครงการถ่านอัดแท่ง แล้วเอาถ่านนี้ไปขายให้กับชาวบ้านในแถบแถบนั้น เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในชุมชนในวัด แต่ปัญหาของโครงการนี้ก็คือ เวลาหน้าฝนเขาไม่สามารถตากถ่านได้ เพราะถ่านจะต้องใช้เมื่ออัดแล้วจะต้องมาตากแดดเพื่อให้มันแห้ง โรตารี่ไปมีบทบาทกับเรื่องนี้ได้อย่างไร โรตารี่มองสองเรื่องครับ โรตารี่มองเรื่องที่หนึ่ง การคัดแยกขยะ โรตารี่มองเรื่องที่สอง จะทำยังไงเพื่อพัฒนาโครงการนี้โดยไม่ต้องคำนึงถึงฝนฟ้าที่จะเกิดขึ้น โรตารี่เลยไปประสานกับวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เพื่อขอนักศึกษาในวิทยาลัยแห่งนั้นมาสอนชุมชนในการคัดแยกขยะ แล้วโรตารี่ก็ประสานงานกับผู้มีความรู้ในการทำตู้อบโดยใช้พลังแสงอาทิตย์มอบให้กับโครงการนี้ โครงการนี้จึงเป็นการร่วมมือระหว่างสถานศึกษาชุมชนและโรตารี่เข้าทำงานร่วมกัน เราได้ผลกระทบแน่นอนเพราะโครงการนี้ชุมชนรู้จักโรตารี่เป็นอย่างดี ชุมชนเห็นภาพการทำงานของโรตารี่เป็นอย่างดี อันนี้เป็นผลกระทบเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันระหว่างสามฝ่าย แล้วมันขยายการเข้าถึงอย่างไร มันเข้าถึงชุมชนครับ มันเข้าถึงชุมชน ชุมโครงการนี้สามารถดึงอบต.ดึงชาวบ้าน ดึงชุมชนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วม เข้ามามีส่วนร่วม แล้วเราสามารถเชิญสื่อมวลชนมาทำข่าวเรื่องนี้ ออกไปในการทำกิจกรรม การมีส่วนร่วมไม่ต้องพูดถึง สุดท้ายเพิ่มขีดความสามารถในการปรับตัวได้อย่างไร เราได้คนหนุ่มสาวจากวิทยาลัยแห่งหนึ่งมาทำหน้าที่ในการสอนการคัดแยกขยะให้กับชุมชน เราใช้ศักยภาพของนักศึกษาคนหนุ่มสาวเข้ามาทำ ซึ่งเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆ เขามีวิธีการใหม่ๆ ที่จะมาให้ความรู้กับชุมชน เห็นไหมครับ โครงการเดียวตรงกับสี่กลยุทธ์เลย นี่คือวิธีการคิดวิธีการทำ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ท่านดูแบบง่ายๆ แต่กลยุทธ์สี่ข้อนี้ครับ ไม่สำเร็จแน่นอน
เตียเตียเตียบก
ถ้าสโมสรโรตารี่ หรือสโมสรโรตาแลก
แม่เดี๋ยวบอก
ไม่ช่วยดำเนินการ ผมบอกแล้วว่า สโมสรโรตารี่เข้มแข็ง โรตารี่สากลก็จะเข้มแข็ง โรตารี่สากลนั้นกำหนด
เออ
วิสัยทัศน์กำหนดกลยุทธ์
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ให้กับสโมสร
เอาอีก
แต่สโมสรโรตารี่หรือสโมสรโรตาแลกต้องเดินควบคู่กันไป แล้วโรตารี่สากลเขาช่วยอะไรเรา ในเมื่อเขามีวิสัยทัศน์ มีกลยุทธ์ออกมาให้เรา
อย่างเดียวเลยนะ
เขาได้เตรียมแหล่งทรัพยากรให้กับพวกเราครับ แล้วมีแหล่งทรัพยากรอะไรบ้างที่จะสนับสนุนให้พวกเราซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยดำเนินโครงการไปได้โรตารี่เตรียมโรตารี่คลับเซ็นทรัลครับ เตรียมโรตารี่คลับเซ็นทรัลให้ทุกคนเข้าไปกำหนดเป้าหมาย ให้ทุกคนเข้าไปกดกำหนดกลยุทธ์ต่างๆโรตารี่เตรียมคลับเซ็นโรตารี่คลับเซ็นทรัลครับโรตารี่มี brand center โรตารี่มี brand center เพื่อให้เราเอาสัญลักษณ์ต่างๆไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดให้อย่างถูกต้อง เพราะวันนี้เราต้องเน้นเรื่องการใช้ brand center การใช้โลโก้หรือแบรนด์อย่างถูกต้อง โรตารี่มีมี Rotary Showcase เพื่อให้เราเวลาทำโครงการกิจกรรมใดๆแล้ว ให้นำไปนำเสนอใน Rotary Showcase โรตารี่มี Rotary Discussion Group เพื่อให้พวกเราเข้าไปเป็นสื่อในการพูดคุยกับเพื่อนโรตาเรียนด้วยกันทั่วโลก โรตารี่มี Learning Center ครับ Learning Center นั้นเป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีเลย เพราะวันนี้เนื่องจากสู่โลกาภิวัตน์ใหม่ โรตารี่ก็มี Learning Center ให้โรตาเรียนทุกๆคนเข้าไปเรียนวิชาต่างๆ เรียนความได้รับความรู้ต่างๆจาก Learning Center หลายท่านบอกว่า Learning Center เป็นภาคภาษาอังกฤษไม่เข้าใจครับ ดูไม่รู้เรื่องเข้าไม่เป็น ไม่เป็นไร เรามีศูนย์โรตารี่ในประเทศไทย ศูนย์โรตารี่ในประเทศไทย วันนี้พยายามดึงหลักสูตรต่างๆที่อยู่ใน Learning Center ออกมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วนำขึ้นไปสู่ศูนย์โรตารี่ในประเทศไทย ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ศูนย์โรตารี่ในประเทศไทย แล้วไปในการดาวน์โหลดเอกสารหรือคู่มือต่างๆมาอ่านได้ วันนี้ศูนย์โรตารี่กำลังพัฒนาให้ท่านไปเอาเว็บไซต์ศูนย์โรตารี่มาอยู่ในมือถือของท่าน เป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งในมือถือของท่าน ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องเหล่านี้นะมาให้กับทุกๆท่านเพื่อสแกนเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันในมือถือของท่าน เพื่อให้ท่านมีแอปอยู่ในมือถือ เพื่อเข้าไปในเว็บไซต์ศูนย์โรตารี่ได้อย่างสะดวกขึ้น สิ่งที่ผมพูดให้กับท่านทุกวันนี้ทั้งหมด เป็นอนาคตของโรตารี่ที่วางแผนไว้สำหรับทุกๆท่านสำหรับสโมสรต่างๆ ผมบอกแล้วว่าสโมสรต้องเดินควบคู่กันไป วันพุธหน้าครับ ท่านจะเจอผมอีกครั้งหนึ่ง ผมจะมาช่วยท่านในการช่วยสโมสรทุกสโมสรกำหนดทิศทางเดินของสโมสร ว่าสโมสรจะเดินไปข้างหน้าอย่างไร เพราะถ้าสโมสรไม่กำหนดทิศทางเดิน ไม่กำหนดทางเดินให้เหมือนกับโรตารี่สากล วิสัยทัศน์หรือแผนกลยุทธ์ของโรตารี่สากลก็ไม่สำเร็จ ดังนั้นทุกสโมสรถ้าไม่ช่วยกันกำหนดทางเดินให้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วมีแผนกลยุทธ์เช่นเดียวกับโรตารี่สากล แผนกลยุทธ์ของโรตารี่สากลไม่สำเร็จหรอกครับ ดังนั้นพุธหน้า หนึ่งทุ่มสิบนาทีพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกๆท่านครับ